สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ขุนก้าวร้าว ตีขุนวังนอก
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็วันนี้เราอยู่ในกันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคย ก็เล่นเป็นเกม สิบห้า นาทีบ้างนะครับนะก็เล่นเป็น เกมยาวบ้างนะครับเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าถ้าเล่นเป็นเกมยาวเนี่ยผมว่ามันก็จะมีไอเดียในการเดินค่อนข้างจะเยอะนะเยอะมากมีเวลาคิดหน่อยนะครับถ้าเล่นเป็นเกมเร็วก็นะฮะ อย่างว่านะครับนะไอเดียก็ตามที่เห็นนะฮะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่เกมช้าก็อาจไม่ดีบ้างก็ได้นะครับแต้มนี้ก็เปิดเป็นม้ายงขวานะฮะ ดูแล้วคู่ต่อสู้ก็เป็นม้ายงขวาเหมือนกันนะครับนะ ก็ เดินม้าขึ้นไป แล้วก็ขึ้นโคนเข้ามาก็ดันเบี้ยขึ้นไป ดันเบี้ยดันเม็ดขึ้นไปนะ ตามตำแหน่งของรูปร่างของม้ายงขวาเลย คู่ต่อสู้เล่นเป็นม้ายงขวาโคนเทียมเม็ดนะแล้วก็เป็นม้ายงขวาโคนผูกเม็ดนะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้เขาเป็นวังนอกด้วยขุนวังนอก แต่นี้ก็ เอาเรือมา กดจังหวะนี้นะฮะ คือจังหวะนี้ตามตำราของอาจารย์นกกระจิบจะมีด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ก็กดไว้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอาจารย์เขามีพิเศษตรงไหนนะครับ เขาบอกว่าเอาเรือมากดตรงนี้ดีที่สุด ก็ตีขุนวังนอกก็เอาเรือมากดไว้นะ ตามตำราของอาจารย์เขาเลยนะแต่นี้เขาเอา เบี้ยมาแทงเม็ด จังหวะนี้เราก็ต้องระเบิดหน้าบ้านนะครับขุนเขาก็ต้องอยู่ไม่ได้นะ ก็เอาเบี้ยกินตัดกวบเข้าไป แต่นี้เขาใช้ม้ากินกวบเข้ามาก็นะถอย ถอยเม็ดกลับมาจังหวะนี้เขาก็กินตัดเบี้ยอีกใช้โคนมาเสริม ใช้โคนมาเสริม เราก็ ยังไม่ขาดนะครับเอาเรือมากดขุนไว้ก่อนนะ จังหวะนี้ก็ต้องกดขุนไว้ก่อนนะครับขุน อา อาจจะมีปัญหาได้นะครับนะ อาจจะมีปัญหาได้ แต่นี้คู่ต่อสู้ เอาเรือมา จับเบี้ยกินสอง เอาเรือมาจับเบี้ยกินสองนะครับ อืมจังหวะนี้ผมก็ เอาม้านะ เอาเบี้ยแทงม้าเข้าไป เบี้ยแทงม้า เบี้ยแทงม้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ นะ ต้องการโจมตีหน้าบ้านนะครับนะ เบี้ยตัวนี้ผมไม่ ไม่ ไม่กลัวเสียนะครับ เพราะว่าเรามีจังหวะนะ มีจังหวะ ต้องดูนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ <coughs> ต้องดูนะฮะ ให้เขากินไปเลย โอ้โห กินมา แต้มนี้ เบี้ยตรงหน้าโคนเขาหน้าหน้าขุนเขาก็มีโอกาสเสียนะครับ นะ เบี้ยตรงหน้าโคนเขาก็มีโอกาสเสีย แต้มนี้ดูแล้วก็ ยัดโคนขึ้นไปต่อเลย นะ ยัดโคนขึ้นไปต่อเขาใช้โคนกินก็ เอา ม้าหรือเอาเรือกินก็ได้นะฮะ นะ เสียเบี้ยไปแล้วแต่ว่าเรามี เขาเรียกอะไรพื้นที่ตรงกลางได้นะ แต่นี้ก็ คิดเยอะๆนะครับหมากรุก นะครับ เพื่อนๆนะ แต้มนี้เขาใช้โคนกินนะ เราก็ ใช้เรือกิน เขาใช้เรือกินแล้วก็กลับมากินได้ แต่คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินม้านะครับ อ่า เลือกที่จะกินม้า แต้มแบบนี้ก็นะเราก็ต้องใช้ เรือกินนะ เรือกินโคน แล้วก็โจมตีเบี้ยเขาด้วยนะ เบี้ยเขาด้วย โจมตีเบี้ยเขาด้วยนะ เอาเรือกินโคนกกเข้าไป แล้วก็มีโอกาสที่จะเราจะเอาเรือมาขู่ซ้อนนะครับ มาซ้อนโจมตีเบี้ยอีกนะครับนะ มาขู่ซ้อนโจมตีเบี้ย ซึ่งเบี้ยตรงหน้า หน้าขุนเขานี่ ต้องจะจะต้องเอา เอาเรือนะฮะ เอาเรือขึ้นมาผูกนะ เรือลำขวามือ ถ้าเอาเรือขึ้นมาผูกแล้วก็เอา ดันโคนยัดเข้าไปอีกได้นะ ดันโคนยัดเข้าไปอีก นะ ก็ เขาก็อันตรายนะครับนะ หมากรุกก็ต้องมีการลงทุนบ้างนะครับ เพื่อนๆ เพื่อเพื่อในการบุกในการโจมตี อ่ะ แบบนี้ แบบนี้เขากินม้าเราไม่ได้นะ ขุนเขาต้องหลบก่อนนะฮะ แต้มนี้ก็ ดันโคนขึ้นไปผูกเบี้ยนะ เพราะว่าตำแหน่งเป็นเป็นสองนะครับ ด้านซ้ายมือ ตำแหน่งเราโดนจับสองอยู่ นะ ก็ผูกไว้ก่อนนะ คู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาเบี้ยกินม้าเราได้นะ ถ้าก็แทงขึ้นมานะ แทงขึ้นมาแล้วก็ดันโคนส่วนขึ้นขึ้นไปนะครับ นะ ดันโคนส่วน อ้าว คู่ต่อสู้พลาดนะครับ แต้มนี้นะฮะ นี่ก็เอาม้าตีพองเข้าไป นี่ พองเข้าไปซะแล้ว โอ้โห แต้มนี้เสียหายหลายแสนนะครับ ก็เอาม้ากินเรือกวกเข้าไป แล้วก็นะ เรา เราเป็นต่อแล้ว เราก็เอาต่อเรือเข้าไปอีก นี่ ต่อเรืออีก กินไม่กิน โอ้โห แต่เขาก็มียังมีม้านะครับยังมีม้าสู้กันได้อยู่นะฮะ จังหวะตรงนี้ก็ยังมีม้าสู้กันได้นะเขาใช้เรือกินแล้วก็ใช้โคนกิน แต่นี้จังหวะนี้ก็ เอาโคนยัดขึ้นไปเสริมขึ้นไปนะ เอา แล้วก็เดี๋ยวจะต้องใช้เรือให้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับเอาเรือออกเรือออก นะ คู่ต่อสู้เรายังยังเรายังทำอะไรเขามากไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวใหญ่เขาก็ยังมีเยอะส่วนเราไม่มี ม้าเลยนะ สองม้าสู้กับเรือนะฮะเรือโคน จังหวะนี้เอา เรือไปกดม้าเข้าไว้ ไปกดม้าเข้าไว้ แต่นี้คู่ต่อสู้แทงม้าก็ถอยก่อนแล้วครับนะ แทงม้าอีกตัวไม่ได้นะโอ้โหเขาเดินแบบนี้จังหวะนี้เราก็มีโอกาสเอาโคนนะเลื้อยขึ้นไปได้นะ นะ พูดนั่นไม่ทันขาดคำเลยใช้โคนมาก่อนเราซะแล้วไม่เป็นไรฮะเอาโคนยัดเข้าไป ยัดเข้าไป การที่เราเอาเรือไปกดม้าเขาเนี่ยม้าเขาก็จะใช้ไม่ได้ด้วยนะ เขาจะใช้ไม่ได้หนึ่งตัวนะครับ แต่เรือเราก็ได้แค่กดม้านะครับแต่ว่าเราบังคับได้สองตัวนะฮะคือบังคับขุนกับบังคับม้า จะต้องไม่จากกันนะไม่หนีกัน คู่ต่อสู้ก็มีม้าสองตัวต้องใช้ม้าให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับนะม้าสองตัวนี่ก็ยังสามารถสู้กับสู้กันได้นะสู้เรือได้ แต่ว่า คุณเอกราช โอ้โหเอาม้ามาตีลูกมาแต้มนี้ฝัง โอ้เอาเบี้ยสูง ตีลูกแต้มนี้ อืม ก็เอาโคนกินกวกเข้าไปเลยจัดเข้าไป สูงไม่เป็นไรนะครับสูงไม่เป็นไร สูงไม่เป็นไรอ้าวจังหวะนี้เขากินเข้ามาแบบนี้ก็เอาปูสามเบี้ยเข้าไป นะหมาก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ โอ้ เขาก็ พยายามดันสูงแต่ว่าตัว ตัวของคู่ต่อสู้ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะเขาขึ้นไม่ได้เหมือนกัน จังหวะนี้เขา เอาขุนขึ้นมานะครับเพื่อหนีตากด อาจจะโยกม้าหนีนะโยกม้ามาเล่นได้นะครับ แต่นี้เราก็ เอา เรือไปจับโคนนะฮะจับโคนนะฮะ จับโคนไว้ก่อนนะครับ นะ เอาเรือมาจับโคนเข้าไว้ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับนะตัวหนึ่งนะฮะเราต้องบังคับ ไม่ให้เขาเดินนะฮะตัวหนึ่งบังคับได้สองตัวม้ากับโคนจากกันไม่ได้นะครับนะ เอา แต้มนี้เขาแทงระเบิดเบี้ยออกมา ระเบิดเบี้ยออกมาก็เอาเบี้ยกินตัด กบเข้าไป เขาน่าจะต้องใช้เบี้ยกิน ตัดเข้ามา แต่นี้ไม่กินนะครับ เอาเบี้ยแทงยัดเม็ดเข้าไป เอาเม็ดเขาเสียแล้วนะครับนะ โอ้โห เม็ดแต้มนี้เสียแล้วนะครับ ยังไงก็เม็ด กินเราไม่ได้นะ กินแล้วม้าขาด จังหวะนี้คู่ต่อสู้ ไม่มีตัวเดินนะครับ ต้องขยับขุนอย่างเดียว อ้าว ขยับขุนก็เอาเบี้ย กินเม็ด กวบเข้าไป เขาก็นะ เอาโคนกินเบี้ยหงาย แต่นี้เราก็จะเอาเรือนะ เรือออกนะครับ แล้วก็จะมา จับกินเบี้ยนะ กำจัดจุดอ่อนของเขานะครับ แต่นี้คู่ต่อสู้รู้ทันนะครับนะ เอาขุนมากันไว้นะ เอาขุนมากันก็ เอาเรือมากดม้าไว้ทีนึง อ่ะ มากดม้าไม่ยอมหนี เอาตีลูกไป ดูจังหวะคู่ต่อสู้นะ เขาเขาขยับม้า ก็ไม่ได้นะ โคนก็ลำบากนะครับ อืม แต้มนี้ แต้มนี้เรา ก็ ต้องใช้เรือให้เป็นประโยชน์นะครับนะ เรามีอาวุธที่ยาวกว่านะครับ นะ ก็มาเล็งอยู่ว่าเบี้ยของคู่ต่อสู้นะ ที่เป็นเดี่ยวๆนี่อาจจะขาดนะครับ ก็ขยับเรือ ขยับเรือ ขยับเรือมาแล้วก็อาจจะนะอ้อมไปด้านหลังนะครับ เพื่อมาจับกินเบี้ย ก็ต้องดูนะฮะว่าคู่ต่อสู้เขา จะ โต้ตอบเรายังไงเหมือนกันนะฮะ เขาจะทิ้งโคนนะฮะ จะโยนม้ามา โอ้โห เอาม้ามานะ เอาม้ามาขู่กินเบี้ยนะ เอาม้ามาขู่กินเบี้ยแต้มนี้ เอาเรือไปจับโคน ก็มีค่าเท่ากันอีกนะ ก็มีค่าเท่ากัน แต้มนี้ถ้าเอาเรือมาจับโคน เขาก็โดดม้าไปผูกนะ ก็เข้าแต้มเดิม จังหวะนี้ก็ ยืดเรือมาเลยนะครับ สุดกระดานนะครับ แล้วปล่อยให้เขากินเบี้ยนะ แล้วก็เอา เรือมากดกินเบี้ยเขาอีกทีนึงนะครับ ก็ได้เบี้ยคืนนะ แต้มนี้ เอา มาแล้วก็ ลองยืดเรือออกมาสุดกระดาน คู่ต่อสู้ จะกินเบี้ยหรือเปล่านะ ถ้าเขาถ้าเขาใช้ม้ากินก็ นะ เอาเรือไปกดม้า เขาก็ต้องหนีม้านะ แล้วก็กินเบี้ย คราวนี้ก็จะวุ่นวายแล้วนะครับนะ คู่ต่อสู้จะวุ่นวายแน่ จังหวะของเราก็เม็ดเราขึ้นไม่ได้ โคนขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะ คู่ต่อสู้ก็ ใช้วิธีการป้องนะ ป้องกันนะครับ เอาป้องแต้มนี้ก็ ขยับเรือออกนะครับ มาผูกไว้ก่อนนะครับนะ เอาเรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อน ตรงนี้ลองดูไอเดียแล้วจะเดิน เรืออย่างเดียวก็ลำบากนะครับ เป็นอันว่า ตอนนี้จังหวะนี้เราก็ต้องใช้แต้มนะ เป็นขุนก้าวร้าวแล้ว ต้องใช้ขุนก้าวร้าวนะต้องใช้ขุนไปช่วยแล้วครับ เขาขยับโคนก็ขยับขุนไปเอาขุนไปลุยเลยครับนะ วิ่งร้อยเมตรเลยเอาไปขุนไปนะ ขุนดันเข้าไป นะเขาจะยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเอาขุนดันเข้าไปไปจับกินโคนเอาไปดันเข้าไปขุนก้าวร้าวไปแล้วนะครับนะขุนก้าวร้าวไปแล้วนะ แต่นี้ เขาก็ต้องห่วงด้านด้านซ้ายมือด้วยนะขุนเข้าไปอีกอ่าขุนเข้าไป จังหวะนี้คู่ต่อสู้ ยังไงนะฮะโอ้โหโคนกลับไม่ได้นะโคนกลับแบบนี้โคนกลับไม่ได้นะ ขุนติดแล้วโคนกลับไม่ได้ด้วย ก็จะลำบากนะ จะลำบากโอ้ขยับมา เพื่อจะตีลุกอ้าวตีลุกไม่เป็นไรนะครับตีลุกไม่เป็นไรเอาตีลุก ลุกเข้ามาก็หลบไปทีนึง หลบไปทีนึงก่อนนะฮะ ไม่ให้จังหวะเขาลุกอีก แล้วแต้มนี้เราก็เอาแบบนี้เราก็เอา เรือมากดขุนเข้าไว้ก่อน เอาแล้วนะครับ ขุน มาโคน จะเดินยากขึ้นนะ แต่นี้คู่ต่อสู้ต้องพยายามถอยโคนกลับไปก่อนนะฮะไปตั้ง ตั้งหน้านะไม่ให้ขุนเข้ามาอ้าว ถ้าแบบนี้ก็เอาขุนแตะเข้าไปอีกตีลุกไม่ได้นะครับแต้มนี้เอาโอ้โห ใจร้อนจริงๆพ่อคุณแต้มนี้ก็เอามากินเรือกวบเข้าไป เราจะกินโคนอีกตัวหนึ่งกินลูกก่อน กินลูกเข้าไปเอาจังหวะนี้ กินแต้มนี้นะกวบเข้าไปอีก เขาต้องหนีโคนเข้าไปหนีโคนกินเบี้ย หนีโคนกินเบี้ย เอาแล้วนะครับมาปลายกระดานแล้ว วันนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อนะก็กินเลยเอากินเลยก็กินกวบเข้าไป แต่นี้เขาหงายเขาหงายกิน ตัวหงายเนี่ยกวบเข้าไปอีกโอ้ อืมคู่ต่อสู้มีไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับเบี้ยหงายกลับไปผูก ดูซิว่า จะบีบบังคับในการ ไล่เขาได้หรือเปล่านะฮะแต้มแบบนี้นะมี มีการบีบได้นะครับเพื่อนๆนะบีบได้นะครับ ก็เขาอยู่หน้าโคนด้วยนะ ถึงเบี้ยเราจะตรงกันนะฮะแต่ก็สามารถบีบบีบได้นะบีบคู่ต่อสู้ได้ จังหวะนี้ก็ขึ้นโคนไปกันไว้อ้าวเขาแทงเขาแทงลงมาครับ นะเขาเบี้ยมาแทงอีกไหม เบี้ยมาแทงอีกก็โคนขึ้นไปอ้าวเขาหนีขุนหนีก็เอา เม็ดดันเข้าไปบ้าง เอาแทงแบบนี้ก็โคนดันเข้าไปอ่า เบี้ยหงายเขาก็จะไปไม่ได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้เราก็บีบ พื้นที่นะ เอาขุนดันเข้าไป ขุนดันเข้าไป นะ รูปนี้จังหวะนี้ก็เป็นเกมปลายกระดานนะครับมันจะ ค่อนข้างจะ ใช้เวลานิดนึง แต่นี้เขาก็เอาเบี้ยหงาย กลับไปกันก็เอา โคนลุกเข้าไป เอาแล้วก็เอา เม็ดยัดเข้าไปอีกเอาเม็ดดันเข้าไป เขาหงายเขาหงายลุกไหม ถ้าหงายลุกนี่อ่าไม่หงายลุกนะเอาห่วงเบี้ยห่วงเบี้ย เอา เม็ดยัดขึ้นไปบ้างนะ เม็ดยัดขึ้นไป ก็พยายามไล่ให้ขุนเขาไปอยู่พื้นที่น้อยๆนะ จังหวะนี้เขาใช้ ขุนขยับหลบก็เอาเม็ดไปกัน นะเม็ดไปกันขุนจะเดินไม่ได้นะขุนเดินไม่ได้อ้าว เขาเข้ามาแต้มนี้ก็ เอาคนนะมาขู่กินเบี้ย เขาตีลุกก็หลบไปนะหลบไปทีนึงแล้ว เบี้ยเบี้ยความเขาก็จะมีปัญหาอ้าวเขาไม่ยอมมาก็เอาคนดันดันขึ้นไปยัดขึ้นไป แต่นี้เขาอยู่ไม่ได้นะอ่าอยู่ไม่ได้แล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วก็ อืมเอาโคนเอาขุนดีกว่านะครับเต็มหน้านะขุนไปยัดเข้าไปเลย อืมเขาเขาหลบนะหลบถ้าไม่หลบนี่ผมอาจจะเอา นะเม็ดไปยัดนะ ขัดตาอับไว้แต่นี้ก็พยายามดันให้เขาเข้ามุมไปมาเข้ามุม เข้ามุมออกไหมอ้าวเขาออกมาจังหวะนี้ก็ ลุกเข้าไป นะ แต้มนี้เอาโคนยัดขึ้นไป ถ้าออกไปตาหนึ่งอ้าวตานี้แต้มนี้ผมเอา เม็ดขัดอับไว้เลยขัดไว้เลยนะครับ นะ เอาเม็ดขัดไว้ถ้าก็แทงลุกก็ เอาขุนกลับมากินอ้าวแทงลุกแต้มนี้เขาออกไม่ได้แล้วนะเขาอยู่ตาอับแต้มนี้เราต้องใช้ขุนกินนะฮะเอาละเหลือเม็ดกับ อ่าเหลือโคนกับเบี้ยนะฮะ แต้มนี้เขาจะวิ่งมาหลังบ้านก็มากันไว้ กันไว้มามากันไว้อือหือเวลาก็พอได้นะครับ เวลาพอได้ ต้องไล่ไปหน้าโคน ต้องไล่ไปหน้าโคนหรือเปล่านะแต่นี้ต้อง ต้องใช้เบี้ยด้วย จังหวะนี้ก็ เอาเบี้ย หงายเข้าไป นะ หงายเข้าไป ก็ ต้องดูนะเบี้ยตัวนี้ถ้าคู่ต่อสู้อยู่ด้านขวามือนะไล่หลังโคนไม่จนนะ เอาเบี้ยมาถ้าคู่ต่อสู้อยู่ด้านขวามือนะไล่ไม่จนนะครับ ต้องไล่ไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงมุมด้านซ้ายมือนะ ก็ มีโอกาสจนได้นะหลังโคนแต่ก็จะมีทีเยอะหน่อย แต่นี้เขาก็ไม่ไม่ออกด้วยไม่ออกด้วยนะเขารู้ว่า อยู่ มุมนี้หลังโคนไม่จนนะต้องไล่ไปด้านหน้าโคนอย่างเดียวนะแต่นี้เราก็ไป เราก็ ต้องไล่ไปหน้าโคนนะครับนะหลังโคนไม่จนนะก็ไปครับ ไปเรื่อยๆนะเขากลับเข้ามาก็เม็ดขึ้นไป เดี๋ยวก็ต้องไปจนได้นะ จังหวะนี้มันเข้านะเขาเรียกเข้าแต้มเข้าจังหวะนะ อ้าวแบบนี้ก็แทงลุกเข้าไปลงมานี่จนนะครับลงมานี่จนนะฮะถ้าแบบนี้จนนะฮะต้องหนีครับหนีอย่างเดียวอ่าหนีแบบนี้ก็โขนลุกเข้าไป เขาหนีขุนก็เอาขุนตามขุนตามไปครับไปเอาไป ไปแบบนี้ก็ เอา ขุนไปกันด้วย ขุนไปกันนะฮะพอลงมาก็ เอาขุนตีโอกเข้ามาอีกอ่าหนีหนีหนีไปด้านบนก็โคนตามครับโคนตาม ออกด้านข้างก็ไปครับนะ วิ่งกลับมาไม่ได้นะ กันไม่ให้เข้ามาอย่างเดียวนะไปครับ โคนนะไปครับขุน เอาเบี้ยไปครับ ไป ตอนนี้อยู่หน้าโคนอย่างเดียวนะครับก็มีโอกาสนะ จน มากเลยนะ แต่คู่ต่อสู้ก็นับไปยี่สิบกว่าแล้วเหมือนกันนะสี่สิบสี่นี่คู่ต้องคู่ต่อสู้ต้องนับ ตาที่สี่สิบห้าถึงจะไม่จนนะอ้าว แบบนี้ก็ เอาคนไปกัน นะจะวิ่งมาด้านหลังอีกแล้ว เอาขุนกลับไปขุนเข้าไป ขุนเข้าไปมาออกไม่ได้ฮะออกไม่ได้หน้าโคนยังไงก็ออกไม่ได้แล้วนะ มาอ่าขุนเข้าไปครับนะ ขุนเข้าไป ก็รูปนี้ก็ต้อง ต้อง จินตนาการไว้เลยนะครับว่าจะจนแบบไหนรูปไหน เราจะเอาขุนไปยืนตรงไหนโคนไปยืนตรงไหนนะครับ คู่ต่อสู้จะออกนะออกไม่ให้ออกนะบังคับไม่ให้ออก ลงมาไหมอ่าลงมาก็ขุนบีบเข้าไปอีกนะ บีบเข้าไป ขุนไปไหนอ่าขุนไปด้าน ขวามือสุดเอาขุน อัดเข้าไปนะ บีบขุนเข้าไป นะ แล้วก็โขนเข้าไปเขาเหลือสองตาเดินแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ใน ในการที่ว่าเราจะเอา ไปกันยังไงนะฮะแต้มนี้ก็เอาเบี้ยออกมาแต้มนี้นะมากันไว้ คู่ต่อสู้จะออกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ขยับขุนลงมานะเขาจะเดินได้แค่สองตานะครับ แล้วก็เอาโคนดันขึ้นไป แล้วก็เอาโคนรุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็นะฮะอาจจะยืดเยื้อนะฮะเวลาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีเกมปลายกระดานนะฮะต้อง ไล่บี้กันนานหน่อยซึ่งคู่ต่อสู้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย